สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ วันพักผ่อนของใครหลายคน รวมทั้งเราสองคนด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสน เพื่อที่จะมาดูถนนชมพูพันธุ์ทิพย์ ที่ปีหนึ่งจะมีสักครั้ง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สงสัยคงเป็นเพราะดอกมันยังบานไม่เต็มต้น เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรออีกสองวันมันถึงจะบานเต็มที่ ครั้งแรกก็มาช้าไป ส่วนครั้งนี้ดันมาไวไปซะอีก
Mission วันนี้เป็นยังไงคะ
เยี่ยม บานเต็มไปหมด
อะไรบาน
<laughs> ตูดเนี่ยแหละ
<laughs>
นั่งจนตูดบานเลย รถกระติด
สวยอ้อ แค่น้องมีน้อย
เหลืออาทิตย์หน้าจะมาอีกรอบ
มาสิ มาสิ
<laughs> ไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่า
เอาเป็นกองเลยปะ
อ่ะมันหล่นไว้
ต้องโยนขึ้นมาสูงสูง
มันเป็นเรื่องเลย นับหนึ่งสองสามแล้วปล่อยนะหนึ่งสองสามทำไมมันหล่นไวจังวะ
เอ้า
น่าจะเยอะสุดแล้ว
ทำไมผมเป็นคนทางเข้า เลย
ใครกล่าวนะ
ฮะ
ใครกล่าวนะ
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
กล่าวว่า
จงมาในวันที่มันบาน
แล้วถ้าไม่บานมันจะ
เพราะมันจะไม่เหลืออะไรเลย
และแล้วก็เป็นอีกปีที่มาแล้วก็เฟล
มันยังมีนะ มันแค่มีน้อย
น้อยไป
มันแค่มีเป็นกระจุกกระจุก
ลองเดินไปดูเดี๋ยวว่ามันจะมีต้นไหนมีเยอะๆบ้าง
แม้ว่าวันนี้ มันจะไม่สวยเหมือนที่เราตั้งใจอยากจะเห็น แต่ความสวยงาม มันก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป อย่างน้อยเราสองคน ก็มีความสุข ที่ได้ออกมาเที่ยวด้วยกัน แค่นั้น ก็น่าจะพอแล้ว
ใช่สวย
สวยเหมือนหนู จ้ะ สวยเหมือนหนู
งั้นปีหน้า เราค่อยมาว่ากันใหม่